เกิดอะไรขึ้นตามใจตุ๊ดไม่ออนแอร์ episode 14 จังหวัดนครปฐมขอบคุณบางส่วนที่ต้อนรับ เอมตามใจตุ๊ดครับประกาศยุติไม่ออนแอร์ episode 14 จังหวัดนครปฐมครับแต่ไม่ลงรายละเอียดพร้อมขอบคุณบางส่วนที่ต้อนรับ งานนี้ครับมีคอมเมนต์อ้างอยู่ในเหตุการณ์มีเรื่องเกิดขึ้นจริงครับทำเอาแฟนคลับถึงกับงงกันหนักมากครับเมื่อพิธีกรรายการพาเที่ยวสไตล์ตัวเองชื่อดังอย่างเอมตามใจตุ๊ดได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2562 โดยระบุว่า #ตามใจตุ๊ด episode 14 ที่ถ่ายจังหวัดนครปฐมขอยุติการถ่ายทำไม่มีการออนแอร์นะคะและขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆบางส่วนที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ #รักมากๆค่ะเอมตามใจตุ๊ดอย่างไรก็ตามครับขณะที่แฟนเพจเจ๊เผือกได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าลือกระชอนนครปฐมทีมงานพิธีกรตุ๊ดชื่อดังรายการเที่ยวหยาบๆโดนยำจ้าซึ่งก็มีคนที่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์เข้ามาคอมเมนต์กันหลายคน โดยบอกว่ามีเรื่องกันจริงทั้งนี้ครับไม่มีใครทราบถึงรายละเอียดหรือสาเหตุที่เอมตามใจตุ๊ดครับยุติการถ่ายทำและไม่ออนแอร์ episode 14 จังหวัดนครปฐมหลายคอมเมนต์ครับต่างเข้ามาแสดงความสงสัยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็เป็นกำลังใจขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงดีๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเราครับอย่าลืมกดติดตาม superstardara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ